เราจะมาคุยกันเรื่องการนอนครับเจ็ดสิ่งอันตรายที่ท่านห้ามทำก่อนนอนครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการนอนครับเจ็ดสิ่งอันตรายที่ท่านห้ามทำก่อนนอนครับ โอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับข้อแรกครับเล่นมือถืออ่านอีบุ๊กหรือดูทีวีแล้วเข้านอนเลยแบบนี้ไม่ดีเลยครับเพราะว่ามือถืออีบุ๊กหรือทีวีเนี่ยมีแสงสีฟ้าเยอะมากซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับมีผลมากๆเกี่ยวกับการนอนเพราะมันจะไปยับยั้งการทำงานของสารที่ชื่อว่าเมลาโทนินครับซึ่งตัวเมลาโทนินเนี้ยเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เรานอนหลับอย่าง happy มีความสุขชีวิตดีนะครับเมื่อสารตัวนี้โดนยับยั้งอ่ะเราก็นอนได้ไม่ดีนะครับวงรอบของการนอนก็ไม่ดีการเข้านอนบางทีเนี่ยดูทีวีเสร็จอ่านเล่นมือถือเสร็จแล้วเข้านอนเลยนั่งไปนอนไปหลับตาแต่ไม่หลับหรอกครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าจะหลับนะครับก็ทำให้เราสูญเสียเวลาการนอนที่มีค่าของเรานะเวลาเราก็น้อยอยู่แล้วนะแถมยังนอนไม่หลับอีกนะครับก็ลองดูครับลองงดดูนะครับก็จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นจริงๆครับเอามันไปไกลๆจากห้องครับมือถือเอาออกไปนอกห้องเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับข้อที่สองครับ ห้ามทานอาหารมื้อใหญ่หรือขนมขบเคี้ยวแล้วเข้านอนเลยครับเพราะว่าการทานอาหารมื้อใหญ่หรือขนมขบเคี้ยวเนี่ยจะทำให้เราเขาเรียกแน่นท้องอืดท้องเข้านอนก็ไม่สบายนะครับคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็จะมีอาการมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยยังไม่พอครับขนมขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยมีเกลือค่อนข้างเยอะเค็มมากเรามักจะกินน้ำตามเข้าไปเราก็มักจะกินน้ำ สองสาม แก้วนะครับ แล้วเป็นไงครับพอเข้านอน ตื่นมาครับตีหนึ่งก็ตื่นตีสามก็ตื่นตีห้าก็ตื่นไม่ต้องนอนกันพอดีครับเข้าแต่ห้องน้ำนะครับก็ทำให้วงรอบการนอนเราแย่มากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้การนอนของเราเนี่ยเสียเวลาที่มีคุณค่าไปนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็คือทำงานจนเลยเวลาที่เข้านอนที่ดีที่สุดไปเวลาที่เข้านอนที่ดีที่สุดแนะนำนะครับสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าสี่ทุ่มถึงตีสองโกรทฮอร์โมนหลั่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกเวลาทองของการนอนเลยถ้าท่านนอนช่วงนี้นะท่านจะได้โกรทฮอร์โมนนะครับจะได้เขาเรียกว่า อ่าเป็นสารที่ทำให้ท่านอ่อนกว่าวัยชีวิตดีนอนหลับดีนะครับไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับขอให้นอนตรงเวลาก็เพียงพอแล้วนะครับการทำงานจนเกินเวลาเนี่ยบางทีมันก็ดูเหมือนขยันนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้อะไรหรอก <laughs> เชื่อผมเถอะก็คือนอนให้ตรงเวลาแล้วอาจจะตื่นเร็วขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับเร็วสักชั่วโมงนึงนะครับมาทำงานเพิ่มเติมหรือว่าตื่นเวลาเดิมแต่ว่าเรามาตั้งใจทำงานเพิ่มมากขึ้นแบบนี้มีวิจัยชัดเจนครับว่าได้ผลงานดีกว่าแบบมากๆครับผม ต่อมาครับข้อที่สี่ที่ไม่แนะนำก็คือเรื่องของการแชทไลน์แชท message ไถ Facebook ตอบคอมเมนต์แบบนี้ไม่ เพราะว่ามันจะทำให้สมองเราเนี่ยมีความ active มีความตื่นตัวตลอดเวลา การเข้านอนจะยากมากๆ ทำให้หลับยากมากๆนะครับ บางคนครับเปิด notification ไว้ตลอดเวลานะครับ ขนาดเข้านอนแล้วยังเปิด notification หลับก็เปิด notification ก็หลับหลับตื่นตื่นกันทั้งคืนครับ การหลับต้องมี cycle นะครับ ต้องมีหลับตื้น หลับลึก หลับตื้น หลับลึก ถ้าเราโดนปลุกตลอดเราจะไม่มีหลับลึก และเราจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญเลย มาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับที่ไม่แนะนำก็คือการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเข้านอน เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเข้านอนเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่พร้อมกับการเข้านอนครับ ร่างกายของเราเนี่ยยังร้อนกว่าปกติ ยัง active ยังกระโดนเหมือนโดนกระตุ้นตลอดเวลา พอเราไปเข้านอนมันก็ไม่หลับหรอกครับ ถึงจะหลับก็หลับได้ไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำถ้าจะออกกำลังกายควรจะแบบหนักๆเลยนะครับ ควรจะเว้นสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยเข้านอน แต่ถ้าเกิดจะจ็อกกิ้งเบาๆเดินเบาๆนะ ก็ได้สักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วเข้านอนอย่างนี้ก็โอเคนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่หกที่ไม่แนะนำให้ทำก็คืออ่านหนังสือที่มันตื่นเต้นหรือกระตุ้นสมองหรือใช้ความคิดมากเกินไปแล้วเข้านอนเลย แบบนี้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าร่างกายของเราก็จะคิดอยู่กับหนังสือที่เราอ่าน จิตของเราก็จะคิดอยู่กับหนังสือที่เราอ่าน แล้วเราก็เข้านอนไปกับสิ่งนั้น มันก็กระตุ้นให้เรามีความคิดตลอด การนอนคือการพักผ่อนสมอง ทำให้สมองเราเขาเรียกว่าปลอดโปร่ง แต่เราดันไปคิดตลอดแล้วเข้านอน มันก็ไม่ปลอดโปร่งนะครับ ก็ได้ผลของการนอนที่ไม่ดีครับ และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์แล้วเข้านอนครับ บางคนบอกเอ้ยไม่จริงหรอกแอลกอฮอล์มันทำให้ง่วง มันทำให้หลับง่าย หลับง่ายจริงครับ แต่หลับไม่ดีเลยนะครับ คืออาจจะทำให้เบลอแล้วก็หลับง่าย แต่ว่าการหลับได้ผลไม่ดีนะครับ ไม่มีหลับลึกเลย ตื่นมาตลอด ตื่นมาเข้าห้องน้ำตลอดนะครับ และนี่ก็คือข้อเสียทั้งเจ็ดข้อที่ไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับ ถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดีครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ